สนับสนุนรายการโดย โกฟิล์ม มันส์ทุกคัท
นับแต่โบราณกาลนานมา งานจิตรกรรมถูกใช้ในการบันทึกสิ่งที่ตามนุษย์มองเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถูกใช้แทนเครื่องมือบันทึกภาพของบุคคล ก่อนที่กล้องถ่ายภาพจะถูกประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา แต่ในบางครั้งบางครา ศิลปินบางคนก็เล่นแร่แปรธาตุด้วยการใช้สิ่งอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์มาประกอบสร้างเป็นใบหน้าหรือร่างกายของมนุษย์ได้อย่างน่าสนเท่ห์ ในคราวนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวของศิลปินอีกคนที่ทำงานศิลปะในลักษณะนี้ ที่นำเอาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์มาประกอบสร้างเป็นภาพของมนุษย์เช่นเดียวกัน แต่ที่น่าสนใจก็คือ สิ่งอื่นที่ว่านั้นไม่ใช่สิ่งมีชีวิต หากแต่เป็นวัตถุไร้ชีวิตที่หยาบกร้าน ดิบกระด้าง อย่างก้อนหินนั่นเอง เรามีโอกาสพบเจอผลงานของศิลปินผู้นี้เป็นครั้งแรก ตอนมาเยี่ยมชม Dalí Theatre-Museum พิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของศิลปินเซอร์ริสตัวพ่ออย่างซัลบาดอร์ ดาลี ที่ประเทศสเปน สารภาพว่าตอนที่เห็นผลงานชุดนี้เป็นครั้งแรก เราคิดว่าเป็นผลงานของดาลี ค่าที่พวกมันเต็มไปด้วยความพิลึกพิลั่นเหนือจริงตามแบบอย่างของงานศิลปะเซอร์เรียลิสต์ของดาลีแบบเต็มขั้น แต่พอไปค้นข้อมูลหลังจากนั้นก็พบว่าเราคิดผิด เพราะผลงานเหล่านั้นไม่ได้เป็นของดาลีแต่อย่างใด หากแต่เป็นผลงานของศิลปินอีกคนผู้มีชื่อว่าแอนโทนี พิตซอต จิตรกรชาวสเปน ผู้เป็นเพื่อนสนิทต่างวัย และเพื่อนร่วมงานของดาลีมาอย่างยาวนาน ถามว่าสนิทขนาดไหน ก็สนิทขนาดที่ดาลีอุทิศพื้นที่ทั้งชั้นภายในพิพิธภัณฑ์ของเขาให้จัดแสดงผลงานของพิตซอตนั่นแหละ แอนโทนี พิตซอต เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ที่เมืองฟิกเกรัส จังหวัดชิโรนา แคว้นกาตาลุญญา ประเทศสเปน บ้านเกิดเดียวกันกับดาลี เขาเติบโตในครอบครัวที่แวดล้อมด้วยศิลปะและศิลปิน หนึ่งในจำนวนนั้นคือลุงของเขา รามอน พิตซอต จิตรกรอิมเพรสชันนิสต์ผู้มีชื่อเสียง และยังเป็นที่ปรึกษาคนแรกๆที่ทำให้หนุ่มน้อยดาลีหันมาสนใจศิลปะ และตัดสินใจเป็นจิตรกรในที่สุด ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ พิตซอตอาศัยอยู่กับครอบครัวในเมืองซานเซบาสเตียน และเข้าเรียนศิลปะกับฮวน มูนิส เฟอร์นันเดส ผู้เคยเป็นอาจารย์สอนศิลปะของดาลีมาก่อน ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ พิตซอตเริ่มทำงานในสไตล์เหมือนจริง และเอ็กเพรสชันนิสต์ เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักจากการแสดงนิทรรศการในเมืองซานเซบาสเตียน บาร์เซโลนา มาดริด บิลเบา และลิสบอน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ พิตซอตตัดสินใจไปลงหลักปักฐานบนที่ดินของครอบครัวของเขาในเมืองกาดาเกส ที่นั่นเขาเริ่มเตะตากับเหล่าบรรดาก้อนหินในชายทะเลใกล้ๆบ้าน และเริ่มเก็บพวกมันมาศึกษาอย่างจริงจัง ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก พิตซอตทดลองทำงานแบบเซอร์เรียลิสต์ด้วยการวาดภาพร่างกายของมนุษย์ที่ประกอบขึ้นจากก้อนหินที่เขาหลงใหล โดยเขามักจะนำก้อนหินเหล่านั้นมาประกอบขึ้นเป็นประติมากรรมรูปคน แล้วถ่ายทอดมันเป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผ้าใบอีกที โดยได้แรงสนับสนุนและแรงบันดาลใจจากมิตรสหายศิลปินรุ่นใหญ่อย่างดาลีนั่นเอง ผลงานส่วนใหญ่ของพิซซอตมีความเกี่ยวข้องกับอุปมานิทัศน์ อ l ล g o รี นิทานหรือเรื่องเล่าเชิงเปรียบเทียบ และตำนานเทพนิยายปรัมปรา อย่างตำนานของนิมอซินี เทพแห่งความทรงจำ ผู้เป็นมารดาของเทพธิดาแห่งแรงบันดาลใจ หรือมิวส์ทั้งเก้า และผลงานในชุดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากบทละครพายุพิโรธ The Tempest บทละครเรื่องสุดท้ายของวิลเลียมเชคสเปียร์ ด้วยการใช้ก้อนหินหลากสีสัน ขนาด และรูปทรง ประกอบสร้างขึ้นเป็นตัวละครและเรื่องราวจากตำนานปรัมปราและบทละครเหล่านี้ แล้วถ่ายทอดมันเป็นภาพวาดสีน้ำมันบนผืนผ้าใบอีกทีหนึ่ง ซึ่งบางส่วนของผลงานเหล่านี้ถูกจัดแสดงเป็นนิทรรศการถาวรชื่อ Antoni Pitxot The Allegory of the Memory ในพิพิธภัณฑ์ Dalí Theatre-Museum นั่นเอง อันที่จริงพิซซอตมีความสนิทชิดเชื้อกับดาลีตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเกิดเสียอีก เพราะพวกเขาเกิดในเมืองเดียวกัน ครอบครัวของเขาสนิทสนมกันมาก แถมทั้งคู่ยังเป็นศิษย์ของอาจารย์คนเดียวกันเสียอีก อีกทั้งดาลียังเป็นผู้สนับสนุนผลงานของพิซซอตเป็นคนแรกๆอีกด้วย ศิลปินเซอร์ริสตัวพ่ออย่างดาลี ไม่เพียงเป็นแรงบันดาลใจตลอดชีวิตของพิซซอตเท่านั้น หากแต่ยังส่งต่อความกระหายอยากทางศิลปะอันไม่มีที่สิ้นสุด และจุดไฟในการทำงานให้แก่เขาอย่างมากอีกด้วย พิซซอตและดาลีมีความเชื่อมโยงและผูกพันซึ่งกันและกันทางศิลปะอย่างมาก พวกเขามักแลกเปลี่ยนและส่งต่อแนวคิดในการทำงานให้แก่กันเสมอๆ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อพิซซอตทำงานนิทรรศการแสดงเดี่ยวของเขาในบาร์เซโลนาในชื่อ The Battle of Constantine โดยเนื้อหาและแนวคิดเบื้องหลังของผลงานในนิทรรศการนี้เอง ก็ได้แรงบันดาลใจจากบทสนทนาของเขากับดาลี เกี่ยวกับฉากการต่อสู้ของเหล่าบรรดาก้อนหินบนชายหาดซากอนซาในเมืองกาดาเกส ซึ่งดาลีเป็นคนแต่งบทแนะนำนิทรรศการในสูจิบัตรให้ โดยมีใจความว่าเมื่อเหล่าบรรดาก้อนหินตื่นจากการหลับไหลอันยาวนานถึง สี่พัน ปี หูของพวกมันก็อื้ออึงโดยเสียงโห่ร้องของการต่อสู้จากกองทัพของก้อนหินทั้งสองฝั่ง ในช่วงบั้นปลายชีวิตของดาลี พิซซอตแทบจะไม่ห่างจากดาลีเลย พวกเขามักใช้เวลาอันยาวนานพูดคุยทุกเรื่องราว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโลกศิลปะและงานจิตรกรรม ทั้งเรื่องราวของศิลปินชั้นครูในอดีต หรือศิลปินร่วมสมัยของพวกเขา ดาลียังชักชวนให้พิซซอตร่วมกันออกแบบพิพิธภัณฑ์ Dalí Theatre-Museum และสร้างสรรค์ผลงานในพิพิธภัณฑ์ร่วมกันหลายต่อหลายชิ้น ภายหลังจากที่ดาลีเสียชีวิต พิซซอตเป็นผู้ดูแลรักษามรดกทั้งหมดของดาลี โดยร่วมเป็นหนึ่งในคณะผู้บริหารมูลนิธิกาล่า ซาวาดอร์ ดาลี ฟาวเดชั่น และยังรับบทเป็นผู้อำนวยการพิพิธภัณฑ์ Dalí Theatre-Museum ซึ่งเป็นที่ฝังศพของดาลีอีกด้วย จวบจนวันสุดท้ายในชีวิตของเขา ในปี สองพันสี่ พิสซอตได้รับรางวัลเหรียญทองสาขาศิลปกรรมจากกษัตริย์สเปน ด้วยผลงานศิลปะที่เขาทำในนามของตัวเอง แต่ก็มีทฤษฎีสมคบคิดกันว่า หลังจากที่พิสซอตย้ายมาอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ของดาลีเต็มเวลา เพื่อดูแลมิตรสหายศิลปินชราไม้ใกล้ฝั่ง ด้วยความสัมพันธ์อันใกล้ชิด แนวทางการทำงานศิลปะ และแนวความคิดที่คล้ายคลึงกัน ทำให้หลายคนแอบร่ำลือกันให้แซ่ดว่า พิสซอตคอยเป็นศิลปินผี หรือ Ghost Artist ผู้วาดภาพแทนดาลี ในยามที่พลังสร้างสรรค์และเรี่ยวแรงของดาลีเริ่มถดถอยลงอย่างมาก โดยดาลีเป็นผู้เซ็นชื่อลงบนภาพให้ทีหลัง นักวิจารณ์บางคนคาดเดากันว่า พิสซอตเป็นผู้ทำผลงานอย่างน้อยหนึ่งชิ้น ที่จะแสดงในคอลเลกชัน The Lost Salvador Dali อันโด่งดัง แต่นักประวัติศาสตร์ศิลปะบางคนก็ปัดตกข้อกล่าวหานี้ว่าไม่สมเหตุสมผลในเรื่องของเวลา ส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรนั้น ก็มีแต่ตัวพิสซอตกับดาลีเท่านั้นที่ล่วงรู้ แล้วทั้งคู่ก็ลาจากโลกนี้ไปเรียบร้อย ปล่อยให้เหล่าบรรดาคนช่างสงสัยได้แต่สงสัยกันต่อไปนั่นแหละนะ แอนโทนี พิสซอต เสียชีวิตในวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันสิบห้า ในวัย แปดสิบเอ็ด ปี เหลือทิ้งไว้แต่เพียงผลงานและแรงบันดาลใจที่ส่งผ่านมายังคนทำงานสร้างสรรค์รุ่นหลัง ส่วนนิทรรศการถาวร แอนโทนี พิสซอต The Allegory of the Memory โดย แอนโทนี พิสซอต จะแสดงที่ชั้นสองของพิพิธภัณฑ์ Dalí Theatre-Museum ในเมืองฟิเกรัส จังหวัดชิโรนา แคว้นกาตาลุญญา ประเทศสเปน ใครมีโอกาสแวะเวียนไปแถวนั้นก็ไปชมกันได้ตามอัธยาศัยนะครับ
สนับสนุนรายการโดย โกลด์ฟิล์ม มันส์ทุกคัท